สำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ก็คือต้นนี้เลย ออมเงิน ใบสีเงิน จะเป็นแคระหรือไม่แคระก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอให้เป็นต้นออมเงินก็จะปลูก ถามมาว่าเสริมสิริมงคลผู้ที่เกิดในวันไหนนะคะสำหรับกวักมรกตอันนี้นะคะ ทีนี้ เรามาดูความหมาย นะคะในแต่ละสี สีเขียวหมายถึง ความอุดมสมบูรณ์นะคะมรกตดำเสริมบารมีอำนาจเหมาะที่จะตั้งเอาไว้บริเวณหน้าบ้าน แล้วก็บริเวณหน้าห้องทำงานโต๊ะทำงานนะคะถ้าเป็นสีเหลืองทอง สื่อถึงความอบอุ่นให้ เป็นมิตรภาพต่อกันนะคะทีนี้คนวันไหนที่จะปลูกเสริมมงคลได้ปลูกกวักมรกตเสริมมงคลได้ก็ของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะคะโชคดีถ้าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ นะคะก็จะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศของคนที่เกิด ในวันอังคารเนาะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ วันพุธให้ปลูกพลูด่าง จะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะเป็นราชินีทองหรือราชินีหินอ่อนสีเขียวสีทองนะคะก็หาปลูกได้จะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ของผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะ
คนวันพฤหัสบดีปลูกต้นนี้ดีก็คือมอนสเตอร่ามีความเชื่อว่าให้ตั้งเอาไว้ตรงทางเข้าบ้านป้องกันสิ่งชั่วร้ายป้องกันปีศาจร้ายแถมยังดูแลง่ายอีกด้วยมอนสเตอร่าไม้เสริม พลูฉลุคนวันศุกร์ปลูกเสริมมงคลความเชื่อก็คือจะมีความร่มเย็นเป็นสุขและก็ยังเป็นไม้มงคลที่เสริมเมตตาให้กับคนวันศุกร์อีกด้วยพลูฉลุ ส่วนคนวันเสาร์เสริมฮวงจุ้ย ทำมาค้าขายดีก็คือต้นนี้ไทรใบสักก็เป็นต้นไม้ที่เสริมสิริมงคลให้คนในวันเสาร์ในกลุ่มของต้นไม้ฟอกอากาศ